สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ รัฐบาลไทยค่ะคลิปนี้ ของตาบรรทัดที่ผ่านมาเนาะค่ะ วันที่สองพฤษภาเนาะ วันที่สองที่ผ่านมาของตาบรรทัดค่ะ ของเพิ่นเข้าไป หกศูนย์ รัฐบาลไทยออกศูนย์หกเนาะค่ะ ก็ถือว่าเดินเนาะค่ะ เดินอยู่ ของตาบรรทัดสูตรเต็มค่ะนี่ สูตรเต็ม นี่จะเป็นสูตรตัด สูตรตัดเพิ่นตัดสองมาบ่เข้าเนาะค่ะ ตัดมาบ่เข้าสูตรเต็มสูตรตัด เดี๋ยวจะเอาตัวใหม่วันที่สิบหกพฤษภาเนาะค่ะ สิบหกพฤษภามาให้เบิ่ง มาให้ลุ้นกันตัวกับตาบรรทัดเนาะค่ะ ของรัฐบาลไทย เบิ่งวันที่สิบหกของเพิ่นค่ะ เพิ่นให้มาแล้ว เจตาจะทยอยลงอยู่อันรัฐบาลไทยเนาะค่ะ จะคอยลงไปทยอยลง อีกหลายมืออยู่เนาะค่ะ กว่าจะถึง กว่าจะถึงวันที่อันสิบหกเนาะ มีเวลาหลายมืออยู่แต่เจตาก็จะทยอยลงอยู่ค่ะ ของหลายๆเซียนเนาะ ของหลายๆท่าน แนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ ที่เอามาวางทางช่องของตาบรรทัดค่ะ ตาบรรทัด นี่สูตรตัดค่ะ แคปหน้าจอถ้าใครสนใจเนาะพี่น้องถ้าชอบแคปหน้าจอนี่จะได้ไปถึงสูตรเต็มสูตรตัดเนาะค่ะ เดี๋ยวเจตาจะ ให้เบิ่งสูตรเต็มก่อนเนาะค่ะเบิ่งสูตรเต็ม นี่สูตรเต็มค่ะ เลื่อนกล้องจักน้อยเนาะพี่น้อง ติ่งจักน้อยขออภัย สูตรเต็มของตาบรรทัดรัฐบาลไทยค่ะ วิ่งบนล่าง บนล่างของเพิ่นสอง สองกับห้าเนาะค่ะ สองกับห้า สองตัวหกหางสองห้าสองหกสองเจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปดค่ะสามตัวสองห้าเจ็ดสองห้าแปดห้าสองหกค่ะ วิ่งล่างค่ะ เอาล่าง ล่างห้าเนาะค่ะ ผลวงกลม ห้าตัวเดียวเนาะ วิ่งล่างห้า สองตัวสามหางห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้าค่ะวันที่สิบหกพฤษภาไปรุ่นรัฐบาลไทยกับตาบรรทัดเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะผู้ใดชอบชอบกระจัดค่ะ ขัดกับพานเนาะสองห้าสองเจ็ดห้าแปดเนาะค่ะ แล้วก็ห้าศูนย์ค่ะตัวดินเพิ่น มาเบิ่งสูตรตัดค่ะ สูตรตัดรัฐบาลไทยของตาบรรทัด สูตรตัดของเพิ่น บนล่าง เนี่ยทั้งบนทั้งล่างตัดมาเนาะค่ะ บนล่างห้า ห้าแปดสองเจ็ดห้าศูนย์ค่ะสามหางเนาะ สองห้าแปด สามตัวหางเดียวค่ะของตาบรรทัดเนาะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าไปอยู่เนาะค่ะเข้าไปหกศูนย์เนาะ ถือว่าบ่หลุดเดินอยู่ใครจะตามก็แคปหน้าจอเด้อค่ะวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกแปดเนาะ รัฐบาลไทยค่ะ เอาแคปหน้าจอแล้วก็ไปต่อค่ะ จะไปต่อ ไปต่อของคุณยายใจดีค่ะ ของคุณยายใจดีมาแล้วเนาะมี เอฟ ซี ถามหาอยู่ค่ะ เจตาลงมาลงให้เราเด้อค่ะถึงสูตรเต็มสูตรตัดเนาะรัฐบาลไทยคุณยายใจดีเนาะค่ะ คุณยายใจดีเจตาใจเบิ่งเงิน ประวัติของเพิ่นก่อนเนาะค่ะ อันนี้เอามาให้เบิ่ง เบิ่งประวัติที่ผ่านมา เบิ่งของวันที่สองที่ผ่านมาเนาะค่ะ สองที่ผ่านมาคุณยายใจดีบ่เข้าเด้อค่ะพี่น้องกราบขอโทษขออภัยนี่วันที่สองที่ผ่านมาค่ะ สองพฤษภาคม สูตรตัดสูตรเต็มบ่เข้า เนาะค่ะ นี่เป็นของคุณยายใจดีเนาะ ก็ให้เบิ่ง เลขรถไปงวดใหม่มาแล้วค่ะ เอามาเบิ่งงวดใหม่รุ่นงวดใหม่กันค่ะกับคุณยายใจดี รัฐบาลไทยเนาะค่ะวิ่งรูดบนล่างเนาะ บนล่างสองกับสี่ค่ะ ของคุณยายใจดีเพิ่นให้มาแค่สี่หางเด้อค่ะ งวดนี้สี่หางเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้หกหางอยู่เด้อค่ะ งวดที่แล้วให้หลายให้หกหางงวดงวดนี้ให้สี่หางเนาะ น้อยๆแข็งๆ สองตัวสี่หางสองสี่สองห้าสี่หกสี่เจ็ดค่ะสามตัวสองสี่หก สี่สองห้า สอง สี่เจ็ด นี่สูตร สูตรเต็มเพิ่นเนาะค่ะสูตรเต็ม สองหางค่ะเพิ่นเด่นสองสี่กับสี่เจ็ดค่ะ เพิ่นให้มาหน่อยเนาะ น้อยๆเอาเจาะเนาะ น้อยๆเน้นๆแข็งๆเนาะพี่น้อง นี่จะเป็นสูตรตัดเนาะค่ะ สูตรตัด คุณยายใจดีรัฐบาลไทยวิ่งลูดเอ่อวิ่งบนล่างเนาะค่ะสองตัวเดียว สอง สุดตัด สองตัวสองหางค่ะสองสี่สี่เจ็ด สองสี่เจ็ด หางเดียวเนาะค่ะหกพฤษภา หกแปดไปลุ้นกันรัฐบาลไทยเนาะค่ะเลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเอาก็เบิ่งไว้ หยิบจับลอตเตอรี่กันเนาะค่ะมีมีเวลาหลายมือของรัฐบาลไทยเนาะ เจตาลงให้ ไปเรื่อยๆมีเวลาหลาย เรียกเบิ่งหยิบจับลอตเตอรี่กันเนาะค่ะชอบของผู้ใด ชอบก็จัดค่ะขัดก็ผ่านเนาะ เอาไปต่อค่ะ ไปต่อนี่ของเจ๊อุ๋ยเจ๊อุ๋ยก็หลุดไปเด้อค่ะ เข้าแปดตัวเดียวพี่น้อง สองตัวมาตัวเนาะของเจ๊อุ๋ย สองพฤษภาที่ผ่านมาค่ะ เข้าไปวิ่งบนเนาะ เพิ่นวิ่งล่างขึ้นบนพี่น้องแปดแปด วิ่ง ล่างว่าสัน แปด ไปข้างบนเนาะค่ะ แต่ยังถือว่าเดินอยู่เนาะค่ะเข้าตัวหนึ่งอยู่เนาะของเจ๊อุ๋ยสูตรตัดเพิ่นตัดมาหาเนาะค่ะ ตัดห้า บ่เดินเนาะค่ะ ไปใหม่วันที่ สิบหกกันค่ะ ต่อค่ะ นี่ของเจ๊อุ๋ยค่ะ สูตรเต็มสูตรตัด เจตาเอามาแน่เลี่ยงใส่กัน ชัดบ่ค่ะพี่น้อง วันที่สิบหกเนาะค่ะสูตรตัด แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอไปสิไปต่อวันที่สิบหกพฤษภารัฐบาลไทยของเจ๊อุ๋ยเนาะค่ะ แคปหน้าจอได้ถึงสูตรเต็มสูตรตัดเนาะค่ะเดี๋ยวเจตาจะ อัน บอก สูตรเต็มก่อนนะคะ บอกสูตรเต็มก่อนว่ามีตัวใดแน่เนาะเอาสูตรเต็มก่อนวิ่งรูดค่ะ หกกับสองบนล่างเนาะ ทั้งบนทั้งล่างหกสอง สองตัวสามหาง เอหกหางค่ะหกหางขออภัยหกสองหกสามหกสี่สองสี่สองสามสองสองค่ะ สามตัวสามหางหกสองสี่ สองหก สี่ หกสองสอง วิ่งล่างค่ะนี่เพิ่นล่าง ล่างหกเนาะ หกสอง หกสี่ หกศูนย์ค่ะ ล่างเพิ่น สามหาง หกสอง หกสี่ สองสองเนาะค่ะ ล่างกะเด่นอยู่ที่หกศูนย์ค่ะ ไปเบิ่งสูตรตัดกันค่ะ สูตรตัดของเจ้อุ้ยค่ะ สูตรตัดของเจ้อุ้ย วิ่งบนสองเนาะค่ะ สอง สองตัวสามหาง สองสอง หกสี่ หกสองค่ะ สองหกสี่ เพิ่นเพิ่นเจาะมาสองหกสี่เนาะค่ะ สามตัวเนาะ สูตรตัดของเพิ่นค่ะ รัฐบาลไทยเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ้อุ้ยเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็คุณยายใจดีเนาะค่ะ แล้วก็ตาบรรทัดค่ะ สามท่านค่ะ คลิปนี้ของรัฐบาลไทยเนาะ จะมีสูตรเต็มกับสูตรตัดให้ไปเลยเนาะค่ะ ถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ขอฝากกดติดตามค่ะ เป็นกำลังแรงใจทางช่องของเจตาเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ เดินทางไปไสก็ขอปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ